สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้พ่อบ้านหยุดลูกชายก็หยุด วีก็จะ ล้างหน้าแปรงฟัน จะออกไปซื้อสี มาทำสีผมใหม่ สีดำวีว่าวีทำแล้วมัน ดำแล้วหน้ามันมืด ก็เลยจะลองดูสีอื่น ให้พ่อบ้านช่วยวันนี้ นี่เป็นโฟมล้างหน้าแบบเป็นเม็ดเม็ด เพราะเขาเป็นเม็ดทราย เขาก็จะล้างเอา เซลล์ผิวที่เขาเสื่อมสภาพออก โอเค ก็ ล้างน้ำเปล่าเสร็จละนี่ก็จะค่อยๆเช็ด ช่วงนี้อากาศร้อนแดดแรงมาก ทาครีม นี่เป็นครีมกันแดด แล้วก็จะ นี่เขาก็จะเป็นเส้นแบบนี้ ก็ใช้มือลูบ เขาก็จะขาวหน่อย ทาถึงข้อเลย นี่ก็เป็นรองพื้น วิก็ซื้อมาแล้วคราวนี้ เขา สีเข้มไปวิก็เลยเอาสีขาว เอามาบีบใส่ วิก็จะแตะปิ๊บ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  ปิ๊บปิ๊บ ก็จะ เกลี่ยหน้า ของมาโมลีนใช้ง่ายๆไม่ แล้วก็บางทีก็ของลอสมันที่ซื้อมาไม่ได้เน้น ว่า จะต้องของแพงหรืออะไรใช้แล้ว ถูกใจ แต่งออกมาดูดี ไก่งามเพราะขน วิแต่งหน้าไม่เป็นนะวิก็เดาๆมั่วๆทำไป นี่มันก็เข้มไปใช่ไหม ทาคอนิดนึง หลอกเลย แต่ที่จริงดูในกระจกมันไม่เข้มเหมือนดูอยู่ใน กล้องนะ ก็เป็นแป้ง นี้วิก็เป็นรอยคิ้วเก่า ที่กันไว้วิก็จะ ขอมองในกระจก เขาก็เป็นแปรงแบบนี้ใช้ดีค่ะอันนี้คือพี่คนไทยเขา สอนวิ ให้เลือกพู่กันอย่างไงอะไรแบบไหน วิเป็นคนที่ร้อนง่ายแล้วก็เหงื่อออกง่าย ตอนมาอยู่เมืองนอก วิแต่งตัวไม่เป็นเลยนะ พี่คนไทยเขา เจอวิช่วงที่วิย้ายมาอยู่ออเรนเบิร์กเขาก็เลย วิก็ถามเขาแหละว่าแต่งยังไงดูทำยังไงจะดูดีอะไรอย่างเงี้ย ที่วิไปสักคิ้วมาเพราะว่าปัญหา เขียนคิ้วไม่เคยตรงก่อนจะทาสี นี่ก็ เช็ดปากให้แห้งเพราะเป็นคนพูดเยอะปากมัน แบบนี้เลย <laughs> นี่ก็เป็นสีที่ติดทนนาน บางทีทาถึงฟัน วันนี้จะไม่ให้โดนฟัน อันนี้เป็นของยูนิค อันนี้เป็นแบบผง แมม แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเขาเข้มไป ทิชชู่ซับออก อีกประมาณครึ่งชั่วโมงสีปากวิก็จะหมด เพราะวิเป็นคนที่พูดไปแล้วก็เลียปากไป คราวนี้ก็จะเสร็จแล้ว หวีผม ตอนนี้วิก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว หน้าร้อนที่นี่ก็ต้อง มีโอกาสใส่เสื้อแขนสั้นก็ต้องใส่ อากาศดีมากเลยวันนี้ ใครๆก็ขี่จักรยานแล้วก็ทำปิ้งย่าง เราไปรอสมันก่อน วิบอกว่าไปรอสมันซื้อสีผมก่อนแล้วค่อยเลยไปดูสวนสตรอเบอรี่เผื่อเขาเปิดให้เก็บ อากาศดี คนที่นี่เขาก็จะใส่ชุดสวย ต้องไปนั่งกินกาแฟในเมือง ไปดูแฟชั่น เขาก็จะใส่ขาสั้นกันแบบนี้ คนเยอรมันก็จะมีความสุข เพราะว่าผ่านหน้าหนาวมาแล้ว ตอนนี้มาถึงรอสมันละ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน ปิดปากก่อน โอเค Ich nehme Handtasche auch noch. โอเค ปิดกระจก ไปไหน
Ja.
ไปซื้อของนะ ตอนนี้ก็ได้สีผมมาเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอ่านข้อมูล ไปถามคนขาย คนขายเขาบอกว่า ที่เยอรมันส่วนมากเขาไปทำที่ร้านทำผม เขาไม่นิยมทำกันเอง เพราะว่ามันอันตราย นี่วิก็ได้แอลกอฮอล์ไปเป็นผ้าเปียก ฆ่าเชื้อ Und zeig mal, was wir haben. สีแดง วิจะให้เป็นสีนี้ Und unten อันนี้เป็นสีกัดผม แล้วก็หวี ซื้อสีทำผมเสร็จแล้ว วิก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่ คิดออกพอดีว่าสตรอเบอรี่ โอ้ คนเยอะมาก Viele?
Ja.
Leute อันนี้สวนสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ข้างทาง วิไม่ได้เอาหมวกมาด้วย เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาเก็บสตรอเบอรี่ เห็นอากาศดีก็มา ก่อนอื่นเราก็จะต้องเอาถัง ที่เราจะมาใส่สตรอเบอรี่เอาไปชั่งกิโลก่อน
Ist ein bisschen mühsam.
อันนี้สตรอเบอรี่ที่เขาเก็บเสร็จแล้วซื้อตรงนี้ก็ได้ เขาเขียนไว้ว่าอยู่ห่างๆกัน นู่น สวน
Gehen wir mal los, ne?
Alles klar, hier gegenüber oder ganz das letzte Feld?
Wir gucken mal an, nicht?
Ja.
แม่ค้าชั่งแล้ว แล้วเขาก็ให้เราจำว่ากี่กิโล เราจะไปตรงนู้นก็ได้ เราก็จะไปทางนี้ก็ได้ Jan, wir gehen da oder da? Egal, ne?
Egal, da oder das letzte.
Aber das zu viele Leute, wir können die hier.
Ja, wahrscheinlich gibt's hier mehr. Gibt's
อันตรงนั้นมันเป็นสวนบลูเบอรี่นะ That is blueberry.
Ja.
หน้าร้อนเขาก็จะแต่งตัวกันอย่างนี้ สวยๆ ร้อนมาก วิจะให้เขาถ่ายรูปให้วิตรงนี้ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ อันนั้นสวนบลูเบอรี่ บลูเบอรี่ วิก็มาถึงสวนสตรอเบอรี่แล้ว นู่นคนเก็บ รถเยอะมาก แฟนวิกำลังเดินมา อันนี้ก็มีสตรอเบอรี่สดๆ เราก็เอาลูกสวยๆ ไม่ต้องห่วงวินุ่งกางเกงขาสั้นไว้ข้างใน ลูกเล็กๆยิ่งอร่อย แบบนี้เลย วิชอบลูกเล็กๆ เวลาเราล้างเราก็ไม่ต้องเอาไปหั่น เดี๋ยวเราก็เก็บไปเรื่อยๆ ดอกไม้สวยมากที่เขาขึ้นธรรมชาติ แฟนบอกว่าตรงนี้เจอเยอะเลย เอาลูกดิบๆอย่างเงี้ย Ich möchte hier mit Soße, mit Fischsoße เอาไปกินกับน้ำปลาหวานแบบนี้
Ist doch alles Quatsch, ja.
ร้อนมาก แฟนเจอสตรอเบอรี่ใหญ่ แล้วก็เดินไปอีกแถวหนึ่ง มันไม่ค่อยมี วิเอาลูกสดๆไปไม่ค่อยสุก วิจะเอาไปกินกับน้ำปลาหวาน แล้วก็ลูกเล็กๆฝรั่งเขาไม่เอา วิก็เลย เอาวิว่าลูกเล็กอร่อยกว่าลูกโต 2.80 ยูโร ถังนี้ถือว่าถูก เขาไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ วิเอามา กินกับน้ำปลาหวานก็ได้ ถ้าดิบๆแบบนี้ กำลังกลับบ้านค่ะ ตอนเย็นต้องไปกินกาแฟบ้านแม่แฟน เดี๋ยวไปทอดปอเปี๊ยะ แล้วก็วิกินแกงส้มของเมื่อวาน ถึงบ้านแล้ววิก็ทอดปอเปี๊ยะให้พ่อบ้าน ง่ายๆ นี่ก็คือหัว ผักเรดิเชียนล้างเสร็จละ นี่ไก่ที่ซื้อมาเมื่อวานกินไม่หมด เดี๋ยววิก็จะทอด ให้ ปอเปี๊ยะสุกก่อน อันนี้ไข่ต้ม ส่วนของวิก็มีแกงส้มของเมื่อวานนี้ วิตักใส่ ถุงแล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้แล้วนะ ตักแช่ถุงไว้ได้2ถุง เดี๋ยวเอาไปอุ่นไมโครเวฟ แล้ววิก็จะกินกับข้าว หม้อนี้ใช้ดีมาก สุกแล้ว เดี๋ยววิก็จะเอาออก เห็นไหมเวลาห่อ ถ้าเกิดว่ากระดาษเขา ใบแผ่นปอเปี๊ยะเขาแตก ไส้เขาก็จะออกมา สุกเรียบร้อย เอาออกก่อน เดี๋ยวเอาไก่ลง นี่ นี่เราก็ปิด ฝา ประมาณสัก3นาทีมาดู จัดเสิร์ฟใส่จาน แล้วก็น้ำจิ้มไก่ โอเค เดี๋ยววิไปดูไก่ก่อน ไก่อีกรอบนึง สุกและเหลืองน่ากินมาก ปกติเขาก็อบให้สุกมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่กรอบ เดี๋ยววิก็จะเอาไปไว้ข้างๆ ปอเปี๊ยะ ตรงนี้ ข้าวกลางวันก็เสร็จ ปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ไก่ น้ำจิ้มไก่ ไข่ต้ม ผัก แกงส้ม อันนี้คือแกงไว้แต่เมื่อวาน ปอเปี๊ยะก็ทำแช่แข็งไว้ สะดวกสบาย ไก่นี่ซื้อมากินเมื่อวานแล้วเหลือ ก็เลยมาทอด อันนี้น้ำพริก
Jetzt muss man immer früh, nicht so
พริกป่น
wenn alles fertig ist.
แฟนหนูกำลังไปซักผ้า กินข้าวกลางวันเสร็จแล้ว ก็ไปเยี่ยมแม่ นี่เป็นข้าวสาลี่ โชคดีที่มีต้นไม้สองข้างทาง ไม่งั้นจะร้อนมาก นี่ก็จะร่มรื่น อันนี้ข้าวโพด หน้าร้อนก็จะมีสองข้างทางน่าดู แต่ถ้าหน้าหนาวก็จะมีแค่ ต้นไม้ตายๆ ดินแห้งๆ บางส่วนก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ข้าว มาซื้อขนมเค้กฝากยาย
Okay, was wollen wir denn hier?
ตอนนี้ร้านเขาจะปิดแล้วของก็เลยไม่เยอะนิดเดียว
Kuchen?
Ja.
Ja, das ist ja alles noch rechtzeitig, gar kein Problem.
Hoi.
Haben wir einmal den, ne?
Alles falsch gemacht.
Ja.
Ja.
Mhm.
So, und darf es denn sonst noch was sein?
Ja, lieber den oder lieber den da oben?
What will du für Oma?
So.
<laughs> Wie hat das geschafft?
Ja, es muss für jeden das Richtige sein, das nützt ja nichts.
Nein, das nützt nichts.
Ja.
Alles guck schon hier, ne?
Natürlich.
Da muss ich noch mal einmal ganz kurz nachhaken. Von diesen zwei.
Ja.
Ja.
Geht ja rein.
Das für Oma, ja.
Das ist für Oma.
Mhm.
Oma isst Käsesahne heute.
Käse Sahne.
Oma mag Käsesahne.
Vorsicht, eine Stück dahin gefallen.
Oh, und du willst einen Hindenburg?
Mhm. Ich mit hab mit dir, hab
Ich möchte keinen Hindenburg.
Ja, warum?
Ich mag das nicht.
Ich hab nicht alleine.
Ja, du hast es dir gekauft. Du musst du Nancy fragen.
Okay, ich und dann. <laughs> Gut, Schatz.
Ja, das ist aber Hindenburg-Torte.
Ja, aber ich will die auch nicht.
Ich will die auch nicht mehr. Die habe ich übergegessen.
Ja, das hat man mal. Das ist so. Die hast du ja auch mindestens 40 Jahre gegessen.
Ein paar Jahre gegessen.
Ja.
Warum?
Da sind keine Amsel dabei. Amsel fressen gerne Rosinen.
ยายบอกว่าอันนี้องุ่นแห้ง นกอะไรนะลูกที่มันชอบกินยายบอก
Amseln.
Ich glaube,
นกชื่ออัมเซนแต่วีไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบไหน วีรู้จักแต่นกที่คอแดงๆ Rotkäppchen อันนี้แบบนี้อะไรเงี้ย ยายบอกนกอัมเซนเขาชอบกินองุ่น แต่ละชนิดเขาก็จะเลือกกินสิ่งที่เขาชอบ น้องแดนเขาผสมอาหารนกนะแดน อาหารนก อันนี้เป็นอะไรลูก
Sonnenblumen.
เอายกขึ้นมาดิ นี่เป็นดอกทานตะวัน ยายบอกให้เอาผสมกัน อันนี้เป็นถั่วลิสง โอ้โห อันนี้ล่ะลูก อันนี้ข้าวโพดเหรอ โอ้อันนี้ก็ถั่วลิสง ถั่วลิสงแบบ
Wo?
เขาไอ้บดมาละ อันนี้เป็นอะไรลูก เหมือนกับข้าวสาลีแล้วก็ถั่ว ลิสงรวมกัน
Mit einer Hand würde ich da reingehen und das umrühren.
น้องแดนเอาลงมาตั้งข้างล่าง นี่ไง โอมาฮัต mix mix น้องแดนผสมดีๆ อันนี้ยายบอกให้เอารวมกัน แล้วก็คนค่อยๆคน แต่หน้าหนาวอ่ะ นกจะมาเยอะมาก หน้าร้อนเขาไม่ค่อยมา แต่ยายเขาก็เอาไว้ระเบียง ยายเขาอยู่อพาร์ตเมนต์สมัยก่อนแกอยู่ในสวน แกมีสวนใหญ่